สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่อาร์ตนะครับ Art LifeStyle และคราวที่แล้วที่เราทำคลิปรถประมูลไปของสหการประมูลนะครับ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ วันนี้นะฮะเราเอาใจเพื่อนๆ สายรถมือสองที่อยากจะดูออปชันอื่นๆ เพิ่มเติมนอกจากรถเต็นท์แล้วนั้น รถประมูลเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เราสามารถมาเลือกดูรถมือสองกันได้อย่างเต็มตา และก็ทางสหการประมูลนะฮะวันนี้เนี่ยเขาจะมีเปิดเนี่ยเป็นตึกใหม่นะเป็นตึกใหม่ของสหการประมูลที่อยู่ปากซอยเดิมใครที่เคยมาเนี่ยคือเลี้ยวเข้ามาปุ๊บมันจะเลี้ยวขวาเข้าไปในลาน อันนี้ไม่ต้องเลี้ยวขวาครับตึกอยู่ริมถนนใหญ่ในซอยเปิด Google Map ก็เจอทันที ทีนี้เนี่ยลานประมูลใหม่นี่นะครับที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเปิดวันที่ ยี่สิบเก้า อย่างเป็นทางการ แล้วเขาจะมีงานพิเศษครับเป็นงาน Grand Opening of Oak Place New Sustainable Journey นะฮะก้าวใหม่ที่ยั่งยืนของสหการประมูล ลานประมูลแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประมูลรถไปแล้วกว่าล้านคัน ซึ่งในงานนี้จะมีโปรโมชั่นหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาเจียระไนให้ฟัง และแน่นอนนะครับเรามาถ่ายทำรถไฮไลท์พิเศษว่ามีอะไรโดนใจบ้าง รุ่นอะไรไหมเท่าไหร่สีอะไรสภาพภายนอกภายในเป็นอย่างไรบ้าง และเปิดประมูลที่เท่าไหร่ แล้วก็คลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยพี่พี่อาจจะเล่าไม่หมดนะก็จริงๆแล้วเนี่ยการประมูลนั้นนอกจากราคารถประมูลแล้วนั้น เพื่อนๆจะต้องจ่ายค่าดำเนินการอีกประมาณถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ หนึ่งหมื่น กับเจ็ดร้อย บาท ค่าเช็คต้นอีกร้อยกว่าบาท ส่วนแวตเนี่ยบางคันมีแวตบางคันไม่มีแวตอย่างไรก็ตามเพื่อนๆสอบถามนะครับกับละแอดของสหการประมูลได้โดยตรงครับแต่ละคันมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเท่าไหร่จากราคาที่ท่านประมูลจบ และอย่าลืมครับก่อนจะมาประมูลนั้นเช็คราคามือสองก่อนว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันแต่ละปีนั้นราคาตลาดอยู่ประมาณเท่าไหร่ตั้งสติจากบ้านครับบวกค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยก่อนจะมา แล้วก็มาประมูลซึ่งราคารถแต่ละคันที่ท่านมาเห็นราคาเปิดเนี่ยสถาบันการเงินที่ยึดรถมานั้นเป็นคนตั้งราคาขาย ดังนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าแพงไปไม่ต้องซื้อฮะเดี๋ยวรอเขาประมูลไม่ได้เขาวนกลับมาเขาลดราคาของเขาเองนั่นแหละ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูรถไฮไลท์ของเรากันเลยดีกว่า
มาเริ่มคันแรกกันที่รถ bmw ขวัญใจวัยรุ่นกับ สามสองศูนย์ ดี รหัสตัวถัง g ยี่สิบ คันนี้นั้นเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ วิ่งมาแล้ว แปดหมื่น กิโล ราคาเปิดประมูลเริ่มต้น หนึ่งล้านสามแสน บาทถ้วน ไฟหน้า แอล อี ดี ยังคงขาวสวย ตัวถังนั้นมีริ้วรอยมีขนแมวบ้าง แต่เท่าที่ดูแล้วไม่มีรอยครูดรอยหนักที่น่าเป็นห่วง ภายในสีน้ำตาลสภาพสวยงามมากๆ พวงมาลัยยังใหม่ แผงเผยต่างๆนั้นสวยงาม เบาะทุกตำแหน่ง โดยเฉพาะเบาะคนขับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานฮะ เท่าที่ผมดูนั้นคันนี้ไม่มีอะไรน่ากังวล ห้องเครื่องสภาพสวยงาม ตะขงตะเข็บฝากระโปรงรอยขันน็อตต่างๆนั้นดูเรียบร้อยดี คันนี้นั้นถ้าใครสนใจนะครับถ้าที่ผมประเมินด้วยสายตาตัวเองเนี่ย ตัวสีนั้นเอาไปขัดลบรอยชักเงาซะหน่อยภายในฟอกสักนิดนึงห้องเครื่องล้างซะหน่อยนะฮะสะอาดสะอ้านน่าจะสวยกว่าที่เห็นในปัจจุบัน ส่วนพวกเครื่องเกียร์ช่วงล่างนั้นซื้อมาเนี่ยรถปี ยี่สิบสอง คาดว่า บี เอส ไอ ยังเหลืออยู่อย่างไรก็ตามสอบถามทางสหการประมูลอีกครั้งหนึ่งถ้ามี บี เอส ไอ เหลืออยู่คันนี้สบายมากมีอะไรก็ไปเคลมที่ศูนย์ bmw เอา bmw คันต่อมาครับคันนี้เป็นรถแรครับคือเป็นตัว x2 S-Drive ยี่สิบ ไอ คันนี้นั้นวิ่งมาแล้ว แปดหมื่นสองพัน กิโล เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะเปิดประมูลที่ เก้าแสน บาทถ้วน ตัวรถสีดำภายในสีส้ม สภาพโดยรวมภายนอกนั้นผมมองว่าสวยงามครับไฟนงไฟหน้านั้นตัว Daylight ยังคงขาวอยู่ และรถสีดำแน่นอนครับมีร่องรอยขนแมวบ้างซึ่งการเก็บแก้ไขก็เอาไปขัดสีไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนักด้านในครับสวยมากสีสว่างสดใสตัวเบาะทุกตำแหน่งนั้นผมมองว่าพร้อมใช้งานครับทำความสะอาดนิดหน่อยก็ได้แล้วไม่มีขาดไม่มีถลอกนะฮะแล้วก็ตัวเบาะคนขับนั้นแทบไม่ยับเลย คันนี้เป็น M Sport นะครับได้ล้อแม็ก M ขอบ สิบเก้า ติดยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ปี ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า พวงมาลัยได้เป็นทรง M สวยๆมาด้วย เท่าที่ผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงทดลองขับสั้นๆแล้วก็ดูตัวรถนั้นสภาพผมว่าโอเคนะครับเก็บงานอีกไม่เยอะก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตัว x2 เนี่ยในตลาดผมว่ามีรถค่อนข้างน้อยใครที่ชอบ x2 สนใจทรงนี้นั้นคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก มาที่ Mercedes-Benz บ้างคันนี้เป็นตัวแรงตัวจี๊ดกับ cls ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี โฟร์ Matic Plus ซึ่งเป็นตัวท็อปของรุ่นตัวนี้นั้นรถเป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลราคาเปิดประมูลอยู่ที่ สองล้านกับ ห้าหมื่น บาท ตัวรถสีขาวสวยงามแล้วก็แต่งมาเต็มลำนะ part คาร์บงคาร์บอนเนี่ย รอบคัน ท่อทำมาแล้วเสียงนุ่มๆไม่หนวกหู ตัวรถนั้นมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่โดยรวมนั้นผมมองว่าอยู่ในสภาพที่เก็บนิดนึงก็ใช้งานได้แล้ว ภายในสีดำตะเข็บแดง เบลต์แดง สภาพเบาะยังตึงๆอยู่คนขับเนี่ยแทบไม่มีรอยยับเลย จุดอื่นๆภายในนั้นสวยงามอย่างที่เห็น แถมมาพร้อมกับลำโพง Burmester ตัวท็อปพร้อมเบาะ memory แล้วก็เบาะเป่าลมเย็นด้วยนะฮะ แน่นอนครับ เอ เอ็ม จี cls ห้าสิบสาม ตัวท็อปนี้ออปชั่นมาแบบเต็มๆ ตัวรถนั้นตะขงตะเข็บเนี่ยจากสายตาดูผ่านๆเนี่ยก็ดูเรียบร้อยดีนะฮะ แต่อย่าลืมครับผมไม่ได้ยกรถดู เพื่อนๆต้องไปดูเองอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยรวมนั้นคันนี้สวยมีเสน่ห์น่าเล่นและเป็นตัวท็อปของรุ่น cls ส่วนการเก็บงานเท่าที่ดูเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงฮะ มีเก็บสีบ้างจุกๆจิกๆนะครับ รอยครูด แล้วก็รอยเหมือนกับแบบไปจอดแล้วโดนประตูเปิดบ้าง เอาไปขัดสีซะหน่อย ส่วนเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างนั้นก็เอาไปเช็คเพื่อความสบายใจได้ แต่ว่ารถอายุ ห้า ปี วิ่งมา ห้าหมื่น กิโลนั้น น่าจะไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ถ่ายไปถ่ายมานะ งานเข้าเลยนี่ cls โอ้อย่างโดนน่ะ ดูแล้วแบบอยากได้เลยครับเพื่อนๆ ถ่ายเอง อยากได้เอง เอ้า เดี๋ยว ยี่สิบเก้า มาดูกันว่าคันนี้เนี่ยจะจบเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าโดนใจมากนะเป็นคันที่ผมชอบ แถมนิดนึง มันจะมีร่องรอยบ้างนะฮะ ตามเรียกว่าตามการใช้งานนะ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือทางสหการประมูลเนี่ย เขาไม่ได้หมก เขาจะมีวงแดงๆเอาไว้หมดเลยนะฮะว่าตรงไหนต้องซ่อมตรงไหนเป็นรอยตรงไหนอ้าตรงไหนถลอก บอกเกือบทุกจุดนะครับ บางจุดเนี่ยมันอาจจะเล็กๆน้อยๆเขาอาจจะไม่ได้วง แต่โดยรวมเนี่ย รถนั้นไม่ได้มีการหมกมานะครับ เดิมสนิทมายังไงอย่างนั้นไม่มีอาบน้ำไม่มีการบิ้วไม่มีการทำอะไรมาก่อน ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นรถที่สภาพแบบสดๆครับ
benz อีกคันเอาใจวัยรุ่นฮะ cla สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี ตัวท็อปเลย ใช้ได้ทั้งเด็กวัยรุ่น ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชาย ทรงเนี่ยสวยมาก คันนี้เป็น facelift แล้วนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ ตัวรถนั้นปี สองพันสิบแปด วิ่งมาแล้ว หกหมื่น กิโล ราคาเปิดประมูลที่ หนึ่ง ล้านบาทถ้วน ตัวรถสีขาว ภายในสีดำ ตะเข็บสีแดง ออปชั่นมาครบๆ ล้นๆ ตามสไตล์ cla สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี ตัวท็อป ตัวถังภายนอกเนี่ยเท่าที่ดูก็ดูเรียบร้อยสวยงามดีครับ ตะขงตะเข็บฝากระโปรงหน้าฝาท้ายเนี่ยผมว่ารับได้ แต่จะมีจังหวะนะฮะรถตากฝนมาผมเปิดฝาท้ายเนี่ยน้ำมันสาดค่อนข้างเยอะ ไปลองจับตัวสักหลาดที่ฝาท้ายเหมือนเหมือนเปียกๆอันนี้ไม่รู้ว่ามันเปียกตอนที่เราเปิดมาแล้วน้ำมันกระเด็นหรือเปล่าถ้าใครสนใจคันนี้นะครับไปดูอีกทีหนึ่งแต่ดูแล้วถ้าเกิดน้ำมันรั่วเนี่ยน่าจะเป็นยางเสื่อมสภาพครับอันนี้แก้ไขไม่ยาก ส่วนอื่นๆของตัวรถนั้นผมว่าริ้วรอยร่องรอยต่างๆนั้นน้อยมากๆฮะแล้วก็เหมือนเคยครับซื้อไปไม่ประมาณนี้ปีประมาณนี้นั้นเอาไปขัดสีซะหน่อยเก็บความสะอาดภายในแล้วก็ไปเช็คเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะผมว่าทำไม่เยอะก็สามารถจบได้หรือจะเอาไปขับก่อนอีกสัก ห้าพัน โลแล้วค่อยไปเช็คทีเดียวก็ยังไหว ส่วนคันสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะเป็นของเด็ดของแรอีกหนึ่งตัวกับ bmw x6 xDrive สี่สิบ ไอ นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม รถปีที่แล้วนี่เองวิ่งมาแค่ สองหมื่นแปดพัน โล ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ สามล้านแปดแสน บาท คันนี้เป็นสีเขียว Manhattan Metallic ชุด part M รอบคัน ภายในสีน้ำตาล Coffee ฮะซึ่งเป็นสีเดียวกับที่แคตตาล็อกออกเลยนะครับเรียกว่าเป็นสี iconic ประจำปีประจำตัวของเจ้า x6 รุ่นนี้ x6 คันนี้นั้นเป็นตัวก่อน แอล ซี ไอ ครับดูไม่ยากดูหน้าปัดเรือนไมล์ครับจะเป็นหน้าปัดตัวเรือนไมล์กับจอ iDrive แยกต่างหากมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามพัน เทอร์โบ ให้กำลังที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ชนกับเกียร์ออโต้ แปด สปีด แบบ Steptronic ช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Two Axle นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า Servotronic พร้อมกับระบบขับขี่อัจฉริยะ ออปชั่นล้นๆ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบสอง นิ้วสุดอลังการ ใครที่ชอบรถ เอส ยู วี ทรงใหญ่ๆ ออกสปอร์ตแนว coupe แรงม้าเยอะๆ ข้างในหรูหรา x6 g ศูนย์ หก รุ่นนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าน่าเล่น โดยเฉพาะรถมือสองที่ บี เอส ไอ เหลือๆ แบบนี้นั้น ซื้อไปขับได้อย่างสบายใจ ในมุมของรถประมูลนะฮะ คันนี้นั้นประมูลเอาราคาสุดท้ายที่คุณพึงพอใจ ไม่ต้องเผื่องบซ่อมแล้วครับ เพราะว่ามีอะไรเราก็ไปเคลม บี เอส ไอ กับทางศูนย์ bmw ได้โดยตรง ก็เรียกว่าปลอดภัยไปเยอะ และนี่แหละฮะ รถไฮไลท์ ห้า คันที่เราคัดสรรมาให้เพื่อนๆได้ชมก่อนสำหรับงานประมูลในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะกับ Grand Opening Ox Place เริ่มประมูลเที่ยงตรงนะครับ สิบสอง นาฬิกา ในวันนั้นเนี่ยจะมีรถ benz สิบสอง คัน แล้วก็ bmw สิบ คัน โดยเขาจะมีโปรโมชั่นฮะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ผมดูคลิปนี้นะครับ ไปถึงในงานนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ เอาคลิปนี้ให้เจ้าหน้าที่ดู ท่านจะได้ของชำร่วยเป็นกระเป๋า Duffel Bag ฟรีนะครับ หนึ่ง ใบอ้อและทางสหการประมูลเขาแจ้งโปรโมชั่นเนื่องในโอกาสที่เขาเปิดลานใหม่เนี่ยตึกใหม่ล่าสุดก็ไปถ่ายกันเนี่ยรถทุกๆลานทั้ง หก ลานที่ที่ประมูลในวันนั้นเนี่ยรถคันแรกที่ประมูลจบจะฟรีค่าดำเนินการ หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดร้อย บาท ส่วนทุกๆท่านที่มาร่วมประมูลในงานจะได้รับคะแนนพิเศษใน Ox Prestige สามสิบสาม คะแนน และถ้าเกิดชำระเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนั้นเลยเนี่ยจะได้รับกล่องสุ่มตุ๊กตา Pop Mart ฟรี ใครสนใจก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปครับ ท่านไปดูในเว็บไซต์รถมือสอง หรือดูตามกลุ่มใน Facebook ก็ได้ ดูราคากลางๆครับว่าปีประมาณนี้ ไมล์ไม่ข้ามแสนโลราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วคุณก็ตั้งสติจากบ้านไปครับ ราคาเปิดประมูลเรารับได้ไหม เรารับได้เราดูรถจริง ดูรถจริงเสร็จเนี่ย เราอย่าลืมบวกค่าดำเนินการอีกคันละหมื่นกับอีกเจ็ดร้อยบาท ค่าเช็คต้นร้อยกว่าบาท ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนั้น สอบถามทางสหการประมูลโดยตรงครับ โดยทักไลน์แอดไป แจ้งรุ่นรถไปด้วยว่ารุ่นนี้รุ่นนั้นนั้นมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือไม่ เพราะบางคันจะมีค่ายก บางคันจะมีค่าย้าย บางคันมีค่าต่อภาษี อันนี้แต่ละคันไม่เหมือนกัน ดังนั้นผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดูแล้วก็ตั้งสติจากบ้านไปว่าฉันจะสู้ที่เท่าไหร่ พอไปถึงแล้วเนี่ยเราสู้ได้ก็สู้ ถ้าเกิดรู้สึกว่าราคาสูงไปยังไม่มั่นใจก็ปล่อยไปก่อน เพราะว่างานประมูลเขามีทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละสามครั้ง คืออังคารพฤหัสและวันเสาร์ อนาคตอาจจะมีคันอื่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดไปดูแล้ว เฮ้ย สภาพโดนใจมาก เฮ้ย อันเนี้ยชอบ ฉันสู้ได้ ประมูลตรงนี้แล้วจบในราคาที่เราแฮปปี้ ดังนั้นเนี่ยรถประมูลบอกก่อนนะครับ มันไม่มีถูกไม่มีแพง เพราะว่าราคารถนั้นลานประมูลหรือสหการประมูลนั้นไม่ใช่เป็นคนตั้งราคา ทางสถาบันการเงินที่เขายึดรถมาเนี่ยหรือว่าไฟแนนซ์ที่ยึดรถมาเนี่ยเป็นคนตั้งราคา บางคันอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมตั้งมาซะสูงเลยบ้าหรือเปล่า ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะฮะ เพราะว่าส่วนต่างของยอดหนี้กับราคาที่เขาขายประมูลได้นั้นเขาต้องไปฟ้องกับเจ้าของรถเดิม ถ้าเกิดเขาตั้งต่ำมากเกินไปขายไปต่ำกว่าราคาตลาดจนน่าเกลียดเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของรถคุณโดนไฟแนนซ์ฟ้องส่วนต่างเนี่ยคุณจะยอมไหมครับ คุณก็ต้องทะเลาะกันอีกว่าเอ้ยคุณเปิดประมูลต่ำเนี่ยคุณหาเรื่องฟ้องผมหรือเปล่า อันนี้เรียกว่าคุยกันไม่จบ ดังนั้นราคาเนี่ยเราไม่ต้องคุยครับ เปิดถูกเปิดแพงช่างมัน สิทธิ์อยู่ที่ผู้ซื้ออย่างพวกเราครับ รู้สึกแพงก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าสวยอยากสู้ก็สู้ หน้าที่ของผมเป็นเพียงสื่อกลาง เอามาเล่าให้ฟังแล้วว่าเอามาป้ายยา ว่ามันมีรถอย่างนี้อย่างนี้นะ ลานประมูลอย่างนี้นะ ค่าใช้จ่ายแบบนี้ เพื่อนๆลองไปดูแถมท้ายคลิปนิดนึงฮะ จากคลิปที่แล้วนั้นที่เราคุยถึงว่ารถแต่ละคันนั้นทางสหการประมูลมีการจัดเกรดรถยนต์ เพื่อให้คนซื้ออย่างพวกเรานั้นประเมินสภาพได้ง่ายๆนะฮะ ก่อนการไปประมูล ทีนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเกรด A เกรด B เกรด C เกรดอะไรอย่างเงี้ยเขาจัดแบ่งอย่างไรนะครับ ผมก็เลยสอบถามทางสหการประมูลมา เขาก็กรุณาให้หลักเกณฑ์มาคร่าวๆ คือเกรด A เนี่ยโครงสร้างหลักอาจจะมีรอยขนแมวรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อย แต่ต้องไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ที่สำคัญรถต้องมีอายุไม่เกิน สาม ปีเลขไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่น กิโล ส่วนของเกรด B ตัวรถสภาพดีมีรอยขนแมว มีรอยบุบลักยิ้มบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ อาจจะมีรอยซ่อมสีหรือว่ารอยครูดบ้าง แต่ว่าไม่ใหญ่จนเกินไป ที่สำคัญโครงสร้างตัวรถต้องเป็นปกติ และตัวรถต้องมีอายุไม่เกิน ห้า ปีเลขไมล์ไม่เกิน หนึ่งแสน กิโล ส่วนเกรด C เกรด D เกรด W นั้นก็ไล่เรียงไปตามที่ขึ้นให้ดูบนหน้าจอนี้ครับ
ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้าง ห้า คันไฮไลท์โดนใจหรือเปล่า ราคาเปิดประมูลนั้นโอเคไหม ตั้งสติจากบ้านให้ดีครับว่าคันไหนคุณอั้นเท่าไหร่ แล้วก็มาลุยประมูลรถสวยๆ ไปด้วยกันกับสหการประมูล ส่วนนี้ผมพี่อาร์ตขอตัวก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ส่วนเจ้า ห้า คันที่เรามาวันนี้นั้นมันจะจบเท่าไหร่ เดี๋ยวหลังงานมาเล่าให้ฟังไปละ สวัสดี บาย